I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist.
สวัสดีครับผมอนุชารุ่งเรืองนะครับ วันนี้ครับจะมาแจ้งให้ลูกค้าท่านทราบนะครับว่าสินค้าล็อตใหม่แล้วนะครับเข้ามาถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีด้วยกันทั้งหมด4รายการนะครับ4รายการนี้นะครับจะมีรุ่นและยี่ห้อไหนนะครับสถานะจะถูกจองแล้วนะครับหรือยังอยู่นะครับไปรับชมพร้อมกันไปกันเลย เอานะครับ ชุดนิ่งเรานะครับก็มีด้วยกันหมด4รายการนะครับ4รายการนี้นะครับก็เป็นโคมาสุทั้งหมดเลยนะครับจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด2ช่วง2ช่วงด้วยกันหมายถึงว่าคือ ชุดละเทรลเลอร์2คันต่อ1เทรลเลอร์นะครับผมก็คือเราจะเริ่มต้นจากเทรลเลอร์ที่1ก่อนนะครับเทรลเลอร์ที่1เนี่ยก็จะเป็นโคมาสุนะครับ PC 40นะครับ-7แล้วก็รายการที่2นะครับเป็นโคมาสุ PC 30นะครับ-7นะครับเราจะพูดรวมๆนะครับส่วนเทรลเลอร์ที่2เลยเทรลเลอร์ที่2นะก็จะมีเป็น40-7 เช่นกันแต่เป็นรูปแบบตู้เก๋งนะครับตู้เก๋งส่วนรายการที่2นะก็จะเป็นโคมาสุนะครับ PC 50 UU-2 นะครับตู้เก๋งเช่นกันนะครับก็คือจะแบ่งออกเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับเพราะว่าอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมาช่วงคนละเวลากันมีช่วงเช้าและช่วงเย็นอะไรอย่างนั้นนะครับผมที่ทยอยเข้ามาผมก็เลยทำคลิปเนี่ยรวมกันทีเดียว และนะครับผมต้องขออภัยลูกค้าท่านนะครับ ล่วงหน้าเลย คือสินค้าเรานะครับ4รายการนี้นะครับติดจองทั้งหมดแล้วนะครับคือลูกค้าที่ไม่ทันนะครับหรือรู้สึกว่าเสียดายหรืออะไรเงี้ยนะครับผม บอกให้นิดนึงนะครับคือสินค้าของเรามันขายเร็วมากนะครับก็เดี๋ยวชุดใหม่ของเรานะครับจะเข้ามาประมาณสัก สิ้นเดือนนะครับสิ้นเดือนนี้เลยนะครับสิ้นเดือนกันยายนนี้จะมีชุดใหม่เข้ามาแน่นอนนะครับจะมีรุ่นและยี่ห้อไหนนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ลูกค้าท่านทราบอีกทีหนึ่งนะครับก็คือประมาณสัก26ถึง28เนี่ยน่าจะรู้คำตอบเลยนะครับว่าจะมีรุ่นและยี่ห้อไหนนะครับสนใจคันไหนอะไรเงี้ยก็โทรศัพท์มาคุยกันได้นะครับก็คือเวลานั้นก็จะจองหรือยังไงหรือจะโทรสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรไม่ว่าท่านจะซื้อรถร้านไหนก็ช่างนะครับคือจะมาปรึกษาผมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแก้ปัญหาเรื่องความร้อนไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาเรื่องระบบที่ไม่มีแรงหรืออะไรต่างๆนานาที่เป็นหลากหลายเหตุการณ์นะครับที่ลูกค้าเจอมาและแก้ไขไม่ได้นะครับสามารถโทรปรึกษาผมได้โดยที่ท่านไม่ต้องซื้อรถกับผมเลยนะครับคือผมยินดีให้คำปรึกษาได้ตลอดนะครับถือว่าช่วยเหลือกันนะครับขอแค่ท่านนะครับช่วย คอมเมนต์ในสิ่งสร้างสรรค์นะครับกดแชร์กดถูกใจกดกระดิ่งแค่นี้คือผมก็ดีใจแล้วนะครับมีอะไรที่ผมพอช่วยเหลือได้นะครับก็จะช่วยเหลือนะครับ ก็คือในสิ่งที่เรารู้เรามีประสบการณ์ความเป็นช่างอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะช่วยในสิ่งที่เราถนัดนะครับแต่สิ่งนอกเหนือจากที่ความถนัดเราก็อาจจะให้คำตอบอะไรไม่ได้นะครับอย่างแบบผมเก่งเรื่องแมคโครซ่อมแมคโครได้อะไรได้เป็นบางเคสเป็นบางอย่างจะให้ผมไปเก่งเรื่องสายโฟล์คลิฟต์ไปเก่งเรื่องสายรถไถหรือเก่งเรื่องสายเครื่องบินอะไรงั้นผมก็คงทำไม่ได้ใช่ไหมครับคือเราเก่งด้านนี้เราก็จะให้ความรู้ในด้านนี้นะครับเราไม่ได้พูดเราเก่งรอบด้านเราเก่งทุกอย่างขึ้นชื่อว่าเป็นยานพาหนะขึ้นชื่อว่าอะไรเราทำได้หมดไม่ใช่ นะครับคือผมจะเก่งเป็นบางอย่างเป็นบางอย่างนะครับเราไม่ได้เก่งทุกอย่าง ถ้าเป็นเรื่องรถขุดนะครับเราคิดว่าเราถนัดนะครับในบรรดาสายรถขุด แต่ถ้าเป็นพวกในเกี่ยวกับประเภทอื่นๆซึ่งคือถ้าเป็นเครื่องมือด้านอุตสาหกรรมเนี่ยมันมีเยอะนะครับมันไม่ว่าจะเป็นโหรถเกรดเดอร์รถบดสั่นสะเทือนนะครับรถดัน โฟล์คลิฟต์แล้วก็รวมไปถึงคือเกี่ยวกับพวกรถขุดแมคโครและมีอีกหลายประเภทที่ผมไม่ได้เอ่ยนะครับแต่เราอยู่ในสายรถขุดบางคนลูกค้าโทรมาสอบถามว่า พอดีรถเขาเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องเฟืองขับเนี่ยมันแบบมันผิดปกติก็เลยโทรมาสอบถามว่าต้องแก้ปัญหายังไงอะไรไงจะเป็นรถรู้สึกว่าช่วงนั้นจะเป็นรถดัน D4 นะครับรถดันนะครับ D4 ซึ่งเราก็บอกตามตรงว่าคือเราแทบจะไม่เคยได้สัมผัสเราแทบจะไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวเรื่องรถดันเลย ผมก็ใช้คำตอบไปได้นะครับเราก็ พยายามบอกนะครับลองปรึกษาช่างนู้นดูนะเราปรึกษาช่างนี้ดีคืออาจจะถนัดกว่าเราอะไรงั้นซึ่งคือถ้าผมไม่ถนัดจริงๆคือผมจะไม่กล้า มาแบบมาให้คำตอบที่ลูกค้าถามมานะครับเพราะว่าบางทีคำตอบเราเนี่ยตอบไปมันอาจจะกระทบกระทั่งทำให้รถเนี่ยมันหนักยิ่งกว่าเดิมนะครับหรือมีปัญหาไปเลยอาจจะเป็นอารมณ์อย่างนั้นนะครับก็คือวันนี้นะครับคือที่ผมมาทำคลิปเนี่ย จริงๆคือมันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับก็คือสินค้าเนี่ยมันจองแล้วทั้ง4คันเลยแล้วจะมาทำคลิปทำไม คือมันไม่ทำมันก็ไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าหนึ่งเราตกลงกับลูกค้าไว้ไม่งั้นคือลูกค้าทุกท่านที่รับฟังอยู่จะไปรู้ได้ไงจะไปทราบได้ไงว่ารถ4คันเนี้ยคือมันมาหรือยังมันเข้ามาหรือยังติดจองไม่ติดจองยังไงมันก็ต้องมาพูดนะครับมาบอกว่าคือจองก็จองนะครับไม่จองก็ไม่จองคือเขาจะได้ ไม่เสียโอกาสที่จะมานั่งรอเราคือเขาก็มีโอกาสที่จะไปดูร้านอื่นได้เงี้ยคือต้องมานั่งรอเรามารอ4รายการนี้ถ้าเราบอกเขาซะคือมันจะได้ไม่เสียเวลาสำหรับลูกค้าด้วยนะครับก็คือเวลานั้นคือลูกค้าเนี่ยคือก็จะได้มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะไปดูที่อื่นนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปกักเขาไว้นะครับคือผมคิดอย่างนั้นนะครับมันก็เลยถ้าผมไม่ทำแบบนี้มันก็กลายเป็นดูแบบเหมือนคล้ายๆเรากักสินค้าเราจะขายให้เฉพาะลูกค้าที่รอดูอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ นะครับคือบางทีถ้าเรารู้สึกว่าสินค้าเราจองแล้วสินค้าเราไม่พร้อมหรือยังไงเงี้ยเราก็พยายามปฏิเสธลูกค้าดีกว่านะครับให้ลูกค้ามีโอกาสที่จะไปดูรถได้หลากหลายเขาอาจจะตัดสินใจซื้อรถใหม่ป้ายแดงก็ได้อะไรอย่างนั้นนะครับคือเขาจะได้ไม่ต้องมารอเรา คือแต่ผมบอกนิดนึงนะครับคือชุดใหม่ของผมเนี่ย จะเข้ามาอีกทีหนึ่งก็ประมาณสักวันที่27นะครับถึง28หรือประมาณปลายเดือนนะครับปลายเดือนกันยายนจะมีล็อกใหม่ชุดใหม่เข้ามาแน่นอนนะครับและจะมีสินค้านะครับรุ่นไหนหรือยี่ห้อไหนนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ลูกค้าท่านฟังอีกทีหนึ่งนะครับก็คือผมรับรองว่าชุดใหม่มาเนี่ยก็คือก็จะไม่น้อยหน้ากับชุดนี้เลยนะครับแต่ก็คือรุ่นยี่ห้อไหนเนี่ยเราจะไม่ทราบนะครับตรงนี้ก็ลูกค้าต้องเข้าใจด้วยไม่ใช่ว่าโทรมาถามคะยั้นคะยอผมว่ามีรุ่นและยี่ห้อไหน คือผมจะให้คำตอบได้นะครับไม่ใช่ว่าเราหยิ่งนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมยังไม่เริ่มเลยนะครับก็คือประมาณว่าเราจะให้คำตอบได้อีกทีนึงเนี่ยก็คือตั้งแต่ประมาณสัก25ถึง26เนี่ยเป็นต้นไปนะครับของเดือนนี้นะครับท่านจะรู้คำตอบเลยว่าเราจะประมูลรถได้สินค้าอะไรยังไง ท่านโทรมาเลยนะครับก็คือเราจะตอบได้ทันทีเลยว่าจะมีรุ่นและยี่ห้อไหนเข้ามาบ้างนะครับก็คือตั้งแต่25กันยายนเป็นต้นไปนะครับเราจะเริ่มบอกให้คำตอบแล้วนะครับว่าจะมีรุ่นและยี่ห้อไหนและราคาประมาณเท่าไหร่นะครับหรือลูกค้าเนี่ยสามารถโทรมาสอบถามผมได้ นะครับก็คือไม่ต้องมาซื้อร้านผมก็ได้นะคือสามารถปรึกษาได้ตลอดนะครับก็คือแบบผมมีงบเท่านี้พี่อนุชาแนะนำคันไหนดีเพราะผมอะเราจะรู้ว่าคือรถญี่ปุ่นหรือรถนอกที่นำเข้ามาเนี่ยคือสเปคประมาณนี้ที่ลูกค้าต้องการเนี่ยราคามันจะอยู่ในเรทประมาณไหนอะไรไงสามารถปรึกษาผมได้เพราะผมเชื่อว่า คือในขอบเขตของประเทศไทยนะคือราคาเนี่ยมันจะไม่หนีกันเยอะผมอาจจะแพงกว่าเขา 20,000 บางรายการก็อาจจะแพงกว่าผม 30,000 มันจะอยู่ในเรทไม่หนีกันเยอะนะครับคือลูกค้าระบุมาได้เลยว่าคือผมตั้งงบไว้เท่านี้ผมอยากได้รถสักขนาด3ตันประมาณนี้เอาไปใช้งานส่วนตัวเอาไปใช้งานรับจ้างหรือยังไงสามารถโทรปรึกษาผมได้นะครับคือผมไม่ได้มาคิดค่าใช้จ่ายตรงนั้นนะครับก็คือเราช่วยเหลือนะครับเราปรึกษาได้นะครับไม่จำเป็นต้องซื้อรถกับผมเพราะปัจจุบันนี้เราขายแล้วเราทำไม่ทันอยู่แล้วนะครับเราไม่จำเป็นที่ว่าต้องมาแบบโอ้โหแบบมากักลูกค้าไว้ต้องซื้อร้านเรานะไม่ใช่อ่ะคือซื้อร้านไหนก็ช่างคือคุณซื้อร้านไหนก็ได้ผมไม่ว่าซื้อร้านคู่แข่งกับผมก็ยังไม่ว่าเลยจริงๆเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยคือผมคิดว่าเรามารีวิวอย่างนี้นะครับมีลูกค้ารับชมมีลูกค้ารับทราบเขารู้ข้อมูลเขารู้ตัวตนของเราเขาโทรศัพท์มาขอคำปรึกษาเราดีไม่ดีในอนาคตเนี่ยคือเขาอาจจะตัดสินใจนะครับมาซื้อรถร้านเราในคันที่2คันที่3บอกเพื่อนบอกฝูงมาซื้อรถเราก็ได้ถ้าเรามีจังหวะสินค้าที่ยังเหลืออยู่อะไรอย่างนั้นนึกออกไหมครับคือเราตอบแทนเขาอย่างนี้นะครับเขาก็ตอบแทนกลับมาผมเชื่อว่าคนเราอ่ะ คือถ้าเราเคยช่วยเหลือเขาไปแล้วอ่ะ คือคำช่วยเหลือเนี้ยมันจะย้อนกลับมาหาเราผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับผมถึงได้แบบพยายามทำในจุดที่เราทำดีที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้ นะครับบางที่อื่นเขาอาจจะไม่ได้ให้คำปรึกษาเลยอาจจะไม่ได้สนใจยิ่งพูดว่าจะไปซื้อร้านคู่แข่งเขาเนี่ยเขายิ่งโกรธเลยผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ส่วนตัวผมอะผมไม่ได้มองงั้นนะครับผมมองว่าการค้าขายผมเนี่ยมันมีความสุขมันมีความสนุกอยู่ตรงนี้มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าการช่วยเหลือคนเป็นที่ปรึกษาให้และให้มันรู้สึกเหมือนแบบเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตผมมันรู้สึกมันมีความสุขลึกๆนะครับอยู่ในใจตรงนี้ก็คือประมาณว่าเราช่วยเหลือคนแล้ว เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเหมือนอาจารย์นะเราวางมาดเหมือนอาจารย์เฮ้ยเราแบบเราดูดีนะเราดูเท่อะไรงั้นอ่ะคือผมมองมีความสุขแบบนี้ดีกว่านะครับดีกว่าที่จะไปแบบอิจฉาคนอื่นเขานะครับคือเขาไปซื้อร้านอื่นซื้อร้านคู่แข่งมาแล้วรถมีปัญหาแล้วคือมาปรึกษาเราอย่างเงี้ยเราบอกแนวทางให้และให้อะไรเงี้ยนะคือผมจะเป็นอย่างนั้นไปเลยเพราะเราไม่ได้มาคิดอะไรมากมายนะครับเพราะเราคิดว่าคือเราค้าขายแบบนี้เราก็เน้นแบบ อยู่ในขอบเขตที่แบบว่า มีแบบเขาเรียกว่าอะไรครับมีแบบ มีความคิดนะครับที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเราไม่ใช่เด็กนะครับที่ว่าต้องมากัดแย่งชิงกันลูกค้าแย่งกันอะไรกันผมว่าไม่มีแล้ว นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะไม่แน่นะครับเพราะว่าตอนที่บุกเบิกมาอะไรมานะครับทุกคนก็เหมือนคล้ายๆแบบแย่งชิงกันมาถึงจุดๆหนึ่งแต่ปัจจุบันเนี่ยเรารู้สึกว่าเรารู้สึกอิ่มตัวนะครับอิ่มตัวหมายถึงว่า เรามองคือเรามองค่าเงินเนี่ย มันด้อยกว่าชื่อเสียงไปแล้วนะครับก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเรายอมรับว่าเรามองเงินเนี่ยสูงมากๆเรามองอยากได้แบบอยากรวยเร็วอยากอะไรเร็วแต่ถึงจุดๆหนึ่งปุ๊บเนี่ยเรามีเงินมีทองปุ๊บเรารู้สึกว่าคือชื่อเสียงเนี่ยมันเป็นของที่หายากกว่าเงินอีกนะ เพราะว่าเงินเนี่ยเราอาจจะฟลุกหลายๆทางอาจจะมีเงินมีอะไร ด้วยรวดเร็วก็ได้แต่คือพูดถึงเนี่ยชื่อเสียงเนี่ยมันคงยาวกว่านะครับคือเราก็เรียกว่าซื้อกินไม่หมดประมาณนั้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับให้ผมด้วยอนุชานะครับลุงเนเตอร์แล้วก็ คือนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับชมข่าวสารใหม่ๆนะครับคอมเมนต์ในสิ่งสร้างสรรค์นิดนึงกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอนุชานะครับลุงเนเตอร์นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
Kick.